ตัวใหญ่
เพราะมันข้างกันเลย
เออ ตัวใหญ่กับตัวน้อยเลย
เกี่ยว
หยาบซัดไปสามตัว
เอาให้เหรอ
ครับสวัสดีครับพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม ครับฤดูกาลล่ากับทีมงานสามพรานครับ ฤดูกาลล่ากับทีมงานสามพราน เป็นครั้งแรกของปีหกสิบหกครับผม เปิดฤดูกาลล่าครับเพิ่นกะ ไปล่าหลายเที่ยแล้วล่ะแต่ว่าเพิ่งได้มีโอกาสได้มาล่าน้ำเพิ่นพี่น้อง ครับจังไปชมผลงานนะครับพี่น้องเนาะ ครับ
บ่ เห็น
เคียงหางไว้ไป
เนี่ยมา
เอา
จวกนี่
ฮะ
จวกนั้นบ่ออก
เห็นบ่ เหรียญบ่ถึงเด้
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาด้วยนะโอ้บ่เลี้ยวหรอก
กิ๊ก
เห็นตัวไป
เห็นแล้ว
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ดูไก่โพดเนี่ยมา
พวกห้างเนาะ นางนางเฮ้ย
เห็น
บอกไป
บ่
หนูใหญ่หนูใหญ่
มึงมีกัน
มันประกล้าออกได้เอามามันยังไง
เนี่ยเดี๋ยววะ
บัวเมียบ่ได้เสียมนึง
ไม่บ่
ไม่ท่าน ไม่อ่อน
ไปทางไหนบ้างดีวะ
บ่ได้ตัดไม้อ่อนมานำสิตัดไม้อ่อน
ลูกค้า
ใช่บ่
มึงดังดัง
เห็นดังหนูแล้วนะแสดงว่ามันหัวตัน
นั่นนี่
โอ้
ก็บอกมือจับเข้าไปเลย
วาย
นี่ไง เรื่องนี้หยุดงานตัว
สอดที่แหลมก็ได้ตัวนี้
นี่
ทางนี้มันสอบบ่เห็นเนี่ย
แม่นข้างผีมัน
โอ้เสียง
มันไกล
เสียงสูขนาดเลย
ไปแล้ว
เสียงสูขนาดเลย
จี้จี้จี้บ่ต้องกัด
เย็น
ไปไปไป
หนูหนูหนูใครอยู่ ตัวเรียกแห้งมันครับ ตัวเรียกแห้งมันตัวเรียกแห้งมัน
มีมีถุงใส่ยนมัน
มีอยู่มีอยู่
เอาตัวถุงซ่อนให้เงิน
ตัวเรียกแห้งมัน
ซ่อน
ใครอยู่บ่บ่รวยเนาะ
ว่ามีถุงซ่อนอีก
หูเราตี
ดังแก้วหยาบกี้ โอโล ดังแก้วหยาบกี้โอโล
มันเอาทั้งผุดนี้ทางนี้ไหมพี่เนี่ยนี่นี่
ดังออกดัง
เอาดัง
กี้ไอ้กี้เขา
แล้วอีนั่นเขาเนาะ อืมเขียว
นี่นี่นี่
เอาที
ออกมาออกมาออกมา เขียว
เดี๋ยว ดังดังนี่ไม่ดัง เอ้ย
ดังพี่ดัง
เป็นคุณละ
มันก็อยากเอาเนาะ
สอดกันเลี้ยว
มันจะมีหูลงขวาอีกแยกลงขวา
นี่วะ
ชนกับมาแม่
ต้านหีแล้ว
มามัน
เอามาเอามา จักจิตพนะว่าโอ้ย
ซื้อมาก็ได้จักกิด
จักกิด
เจ้าของเขาชื่อเขียวแหววคนเขียว
อยาก ญาติกันเข่าเถอะได้เลย ได้อุ้มไว้เอา ได้อุ้มไว้เอาอยากเข่าคน
โป่งเลยดิ
ให้นั่งกี่เฝ้าอย่างเดียว
หูตันละ หูตัน
ตันเงินวะ
ใหญ่กับน้อง
สามสี่ห้า แต้มห้าแต้มห้า
โอ้ยเหยียบถึงหางเลยหันมาทกมัน พอดี คนก็สิเหมือนลม เป็นไงอยู่เนี่ย
ตัวใหญ่อยู่ ใช่ล่ะเขา
ที่ มันลูกมันวะ
เขาแม่เขาแม่ อืมอืมแม่ล่ะ ฮะ ก็ถอยจากแม่งสั่นไง
ว่าแล้วมา
ก็ใส่หางแค่แค่
กี้อะไรด้วย
เขาหู้ติ
มาเอาหูติ โอ้ยติดเป็นสองตัวเนี่ย
อืม เขาหู้เขาหู้
เขาหลายตัวอยู่ว่าลูกมันอยู่นี่
ลูกมันก็แรงมากกว่า
เนี่ยบ่ได้มากับเกี้ยงหาหมด
จอบทุกตัวเลย
หัวหัก
มึงดูจีจีมึงดู จี มึง มึงไปที่ใต้อย่างนี้ ใต้ไม่เห็นไหม
ลงขืนอยู่เลยหูหนึ่ง
เออหูไปรถไปใต้
หูเดียวกันหูอยู่หูนั่นละ
หูนี่ มันตันตัวนี้หูที่แยกไว้นี่
ไม่ร้อย
มึงดูจีจีถอยดู
ออกมาเกี่ยวออกมาออกมา
โอ้เสี่ยว
พี่พี่ ไปไปพูดไปพูด
นี่ไงไปเร็วเด้อวางเลยเด้อ
โอ้ยไม่สอดกันแล้ว
ไม่สอด
ไม่มาแล้ว
ไม่ใช่ละหนูที
รู้ไหมครับคุณ นี่หูมันไต่ นี่แม่ เนี่ย โอ้ยหอดผู้ใหญ่หูมันดักกันลงข้างใต้พุ่นไปหาเพิ่นพุ่น
มันสั่นนี่
ไปพูดน่ะ
โอ้ ป่วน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 เมื่อกี้เอาคักขนาดเลย
มันจ่อมันแห่งกลบ่ได้จริง
โอ้ย ขวดขวดขวด
เอาเกี่ยพุ่นระบวก ท่านมันบ่หมดมันบ่
ก้นอีกได้บ่ทางนั้นบ่อ่านบ่
บัวข้าไม่
ข้าเข้ากันก็ได้ มีน้ำให้เว้ย
ต้นไผ่ไป
เอา
เอาโจกเอาวันนี้
โดนเนี่ย ไปไหมแม่คุยไทย
ใส่ใส่ โอ้ยเอา
ไปแล้ว
เอาเลยเอาเลย
อยู่แล้วนะ
บัวเด้อ
แม่นบ่
ไปแล้วดูแล้ว
เงี้ยมาเงี้ยมา หนูใหญ่หนูใหญ่หนูใหญ่ดำปื๊ดบักดำปื๊ดเออบักดำปื๊ดนั่นแหละตัวนั่นแหละเนี่ยมันจะออกมาอยู่เนี่ย
ตัวนี้ล่ะตัวคอยเห็นนั่น
โอ้สองสองตัวสองตัว
มันจะออกมาอยู่ เมียนบ่
เมียน
เอ๊บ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 
นั่นลูกมัน
ได้
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอาเด้อตัวนี้พูดอ่ะ
เหยียบปะเออได้แล้วเออ
เหยียบ <laughs> เหยียบ
เอาไปแล้วตามไหนใช่หรอ
ลูกลูกมันสิ
เออ
ลูกลูกมันลูกมัน
เฮ้ยมันลัดหูนี่
โอ้
เพื่อไปได้ตาม
ลูกมันออกกันนี่เนาะหัน
มันว่างแล้วมันว่างแล้ว
ไปจอบ
พี่น้อง
โคตร
มันตัวนี้
เหยียบ
อู
บ่
จนมือเลย้เนาะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่
เจ้าตอนเหยียบคือมันใหญ่ปานนี้วะ
ตัวใหญ่ครับพี่น้อง
แม่นคนละตัวอีกติ
เอา
ว่าเหยียบหางตัว
เบิด
เอา
ใหญ่
ไปมัน
ไอ้ขวัญจับ
เนี่ยหมุนมาก
เบิดไป
ไอ้ขวัญจับหางนะปล่อยนะ
ข้างเนาะตามขาเนาะ
เดี๋ยวหนึ่งสองสาม
หูมันเลยนี่
ตามขาเนาะ
อ้วนนี่เดียว
เบิ้งเบิ้งเบิ้งพูดอ่ะปุ้ยพี่น้อง
เนี่ย
อ้วนอ้วน
อ้วนอ้วนปึกเลย
แม่มันสิ
เดี๋ยวมันนั่นเขาบ่ได้เบิ้ง โอ้ยห่านี่แม่บ้านได้ดอก
อีน้อยของของเราเนี่ย
เดี๋ยวมันต้องซอยอีกเขาทำได้
มันตามนี้
เบิ้ง เห็นบ่อยู่ขึ้นมันมันขึ้นไปดีขึ้น
อืม สิสอดหากัน
มันคือเหมือนนี่เองเพื่อนมันแรงเขาก็ยังขาบไปนี่ เจ้า
ก็นี่ก็ยันกัน
เบิ้งเบิ้ง
หนูใหญ่เอาขนาดเลยต้องได้จับไว้
ปล่อยมันท่านแบบนั้น
ไปแล้วเด้อ
ไปแล้ว เรื่องบุญ
ออกแค่บ้านนี่
ออกฟังนี่ออกฟังนี่
พี่เนี่ยบ่เข้า
ตัวใหญ่เห็นบ่
บอกว่าจะอยู่ตรงไหน โอ้ยมันกำบังกูเถอะเว้ย
ตัวนี้โหดก็โม่ตัวนี้ <laughs> เอายากก็โม่เลย
เนี่ยคือ เนี่ยไม่สิ
เห็นได้เรียบร้อยไป
หางมา
<laughs> เอายาเอาแค้น เขาก็ว่าอยาก <laughs> เขาก็ย่านมาเนาะ โอ้เรียบร้อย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 โอ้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 ขันบะมี่กี่นี่
ป้ามันพุ่งลอดขาเลยไหม
พ่อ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  มาเนี่ย
กูใจหายเลย
แมนมันมุนหลด ยากปานนี้
ตัวใดมาสั่นก็มีแต่ยาก
โอ้คุณกี่เลี้ยว
เหยียบหัวมันเราได้มัน
ตัวใหญ่อยู่
อืม ใช่อยู่มันตัวใหญ่ให้เฮา
บ่มาเลี้ยงเข้าไปเลี้ยงเข้าไป จีดินอั้นหน้ากัน
อืม
ใช่อยู่มันใหญ่คุ้มค่า
การเกี่ยว การเลี้ยงขึ้นมาเทิงแล้วเสียมซะว่ามันตายแล้ว
ตัวใหญ่อยู่แต่ว่าบ่ซ้ำซ้ำตัวแรกบ่ซ้ำตัวนี้ยังบ่ อืม อีกสิตัวเม็ดแปดเลย
เอานั่นพอดีตัวนั้นเป็นไม้มัน
โอ้ยหนูจอกอยู่นั่น
จอกให้ฟุก
นั่นมันหนีมัน
ล่อแล่นล่อไม้
เออนั่นตั้งแต่
จอกตัวใหญ่ก็พอเอาอยู่ เอายับยับ
ผ่านแล้วสิ
ไม่ตีตัวใหญ่ตีคือดังขวกแห้งเถอะ
นี่ผ่านแล้ว
ผ่านแล้วคนมาเว้ยคน
เป็นตัวใหญ่เด้ตัวใหญ่เด้เดี๋ยวบางส่งดังขวกแห้งใช่ไหม
ทั้งสองอย่างแล้ว ไก่ไม่มันไก่สิ
หัวมันแล้วมันที่ละ ต้องไกลหรอก นี่อุ้มนี่ละ
ดังขวกมาแห้งไหม
จะเดือดตัวทั้งใต้เนี่ย
มันมีตี มันลอดขาคนตีคุณ
ว่ามันเป็นเรือพ่นเนาะยาเนาะ โอ้ดีดีตัวใหญ่ตัวใหญ่นั่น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 เอาฟาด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 ซื้อนี่นะซื้อนี่นะฟาดฟาดซื้อขาเจ้าซื้อขาเจ้ายับยับลงยับลง ยับลงยับลง ตัวใหญ่อยู่ตัวใหญ่อยู่ไหวลงมายำไหว
โอ้ยไม่ใช่เกือบบุญนะเนี่ย
โอ้ยหลอดไปเดินซะเนาะ ทำตัวบังหันเลย นั่นนั่นนั่นมามาที่เอายื่นมาที่เอายื่น นั่นนั่นนั่น
ขาอีกกี้โอ้ยขาอีเขียว
ใช่ป่ะ
อีเขียวอีเขียว
มากัดได้แล้วตัวนี้กัดแล้ว
อีเขียวอีเขียวทึ่งทึ่ง
เอาเขียวคือว่าได้
เจ้าทั้งหมดเลยล่ะ
นี่
นี่ลงมาแล้วนี่
ไหน
เนี่ยโยนกลางนี่ แสดงว่ามัน ยังหาหนูบ่พอยิน โอ้ยต้มลกลมพด
โอ้มันยังไงนี่เด้ออย่าเขาไปหู้หลาย
ตรงนี้อยู่ว่ามันดังขดกว่าตรงนี้นี่
อีกอีนั่นกัด
เห็นปะ เห็นปะ เห็นแล้วปะ โอ้แสดงว่าได้แล้ว
หวงหันนะ
ได้แล้วครับเฮ็ดจังซี่
เอ อ
ข้างนี้ใช่กัน
องค์ดอได้แล้ว
ได้แล้วได้แล้วโอ้
ฮะ
กัดได้ตอนนั้นแล้ว
ข้าวหน่อยนี่เหรอ
เอาคนละตัวขนาดตัวนั้นตัวใหญ่
สวยไปได้อีนึงสวยไปหนึ่งนี่
ถอย
ตัวนั้นตัวใหญ่เด้ซ้ำตัวว่าหันเด้
อีนึงสวยไปหนึ่ง
ไป ดัน
นี่พันพันหนึ่งสวยไปหนึ่ง
นะ มาไหม นะ
ไปใส่น้อเนาะ หนูมันตัวหน่อย
อ่า
หมดงับ
มันอยากอยู่สวมหัน
What?
ว่ามันก็เอาอยู่นี่
ว่า
โอ้ยสองตัวเลยครับ <laughs> ว้ายว้ายอยู่ว่ามันตัวตองตัวใหญ่
แสดงว่าไอ้เขียวกัดต้นเดียว
เออ เออ
มันกัดอยู่เนาะ
คนว่าย่อมปล่อยไป เกี่ยวกัด เกี่ยว ไปไทยเราไปที่ยังไปได้ที่ตมหลาย ผลงาน หนูนี่ ตัวใหญ่อีหลี จักตัว ห้าตัวติ
อืมเจ๋ว
<laughs>
เขาไปเฮ็ดดอก
โอ้
หมูข้าว
หลายตัวอยู่ ข้าวหนูติ
นี่
ข้าวกับแก่ข้าว
บ่อนบ่อน
<laughs> ตอนนี้หกทุ่มสี่สิบหกนาที
โอ้หนูหนูหน่อยมันเด้อ
มันมาสุตัวนี่ทั้งนี้
ว่าท่านเฮ็ดกินอยู่
บ่บ่ต้องเครื่องนี้หรอกเด้อตัวน้องซุ่มหนูหนูหน่อย
กำลังถอนขนครับ
เขาจะหนูใหญ่ออม
ถอนขนถอนขน
เว้ยอ้อมใส่กันรถ
ได้ทั้งหมด
บ่
โต
จักตัวก็สิบ
เครื่องใน
โตมันก็สิบ่อ้อมใส่ตี
สี่ สิบสี่
ก็จะออมด้วยแต่ว่ากันอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวสิเที่ยงมึงหนูกัน
กำลังถอนขนครับ
บ่เพียสิ
เพียน่ะเนาะ
ผักของเราก็จะมี
อย่าบอกไปทั่วเลยเด้อบ่เพีย
บ่เพียกันดีได้อัดช่องคิดเลยว่าจะมี
ครับ มันเป็นน้ำสื่อผักมาไว้นะมันเลยประมาณไปเลย
เนา อันว่าจะว่าจะพูดจะแตก
<laughs> ผักกันจอง ผักหอมกะเพราพริก
พูดแตกนะ ถ้าต้องฟิตก็บ่มีหยัง
อ่า
เนี่ยช่องคิดได้บ่เป็นหยัง
นี่ละ
อันนั้นพูดแตกก็จะเออมี
สะเดา ครับพี่น้องนี่ก็เป็นผลงานจักแต้มกันนี่
สิบสี่แต้ม
สิบสี่
สิบสี่แต้ม
ครับทีมงานสามพัน
นี่เครื่องในพร้อมจะออมเด็ก ออมดึกออมดึกเดี๋ยวนี้เท่าไรแล้วตีหนึ่งเท่าไร
ทีหนึ่งสามสิบสอง
ส่วนตีหนึ่งสามสิบสองโอ้ยตีสองสิได้กินมาเนาะไปที่นี่ <laughs> มาเด้อพี่น้องเอ้ยออมหนู
สิได้กินตีสองหกสิบ
เอาถุงมาเนี่ยเอาถุงมาเนี่ย
ดึกออมหนูดึกครับตีสองพอดีมันนี่ เด้อพี่น้องย่างหนูสูตรใดเนาะของพันขวัญนี่เนาะแต่ว่าหนูมันมันพี่น้องมัน โอ้ย
ความแม่
มันเบิ่งดูมันออกปานว่าทอดน้ำมันไปได้เลย
อืมเดี๋ยวก็ได้เนี่ย
มัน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 
เสียไม่ต้อง
มามามาไปพัน
มา
จัดการ
มัน
ออม
มัน
เด็ก
อยู่ครัวเลย
เครื่องในมา
ออมเครื่องใน
เอาเอาเอาเครื่องพักมา
นี่นั่งทำงานเสร็จ
ใส่น้ำมันใส่น้ำมัน
พันพันพันหัวแซ่บมันนอกเลยปิ้งไร
เออ
พันโม่
โอ้ยน้ำกรดนี่
นี่คือพ่อ
ไม่
เออ
พอจะดูเนาะเออ
ไม่ได้เลย
ฮะ เรื่องวิธี ว่าอะไรเนี่ย
โว้ โอ้ย
หัวใจว่าเป็นเดี๋ยวก็เครื่องมัน
มาขึ้นมาเดี๋ยวห้อง
ครับร่นหมอพอดี
โอ้ย
โอ้หอม
นี่ยังไงน่ะคือเป็นสั้นเหรอ
ตีตัวตัวนี้
มันใหม่เด้อมัน
ไฟแห้ง
เนี่ยมันเห็นสิ
ว่าที่ไปตองว่าอย่างหรอก มันออกข้างนอกมัน
มันมัน
โอ้มัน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 หนูมันครับ มันลูกหนูมันครับมัน โอ้ ปานว่าไอ้ใส่น้ำมันไม่ได้ไหม อ่า
สุดสุดสุด
สูตรใหม่สูตรใหม่บ่แม่นบ่แม่นปิ้งโอ้โหได้ป่ะนี่อันนี้ก็เอิ้นปิ้งยัง
ปิ้งใบตอง
ท่าน
เขาไปดีครับ
เอา
อาบน้ำไปที่งานเลย
ใส่
เงียนจะนอน
เงียน
ถ้าเราเอาเอาไม้ไผ่เนี่ยมาเมื่อค้างให้อันนี้มันมันเขาสิจับพริกได้นะ
โอ้ ผักกันจอง โอ้
ผักหลาย
เต็มหม้อพอดีละ ปาดอันปิ้งสูตรได้ก่อนมาท่านได้จักสูตรอยู่นี่ เปลี่ยนสูตรไม่ได้นี่
มกตอง
โอ้เป็นแต่แซ่บแต่ตอนนั้นเนาะ อันนี้เป็นเป็นแต่แซ่บแล้วนี่
หัวมันใส่ที่หลังเลยเอาหัวมาใส่นะ
หน่อย
หัวบ่หอม
กินก่อนเลย
เอาเด้อเอาเด้อ
ใบตองติด
โอ้แซ่บเจ้า
โอ้
สุกเดียวเอา
โอ้ยยำมันง่าย
กินเลยเปรี้ยวนี่
เฮ้ย
เออต้นพี่
หอมไหมหอมหอมตะไคร้
หัวหนึ่งใส่
หอมตะไคร้
โอ้แซ่บเลย
เพื่อนน้อยแก่
ขาแซ่บ
มันดูกว่ามันพอดีเนาะ
ได้หลายแต่มัน
เอาจวดอุ้ยเต็มหม้อ
เอาเต็มพักนะ
อุ้ย มาพี่น้องตีสองกว่าๆออมหนูเด็ก
เด็กปวดเด็กปวด
เด็กของแท้ครับ ตีสองกว่าๆพุ่นตับเป็นตับ
โอ้มีมีแต่สาวคนไหนนี่
เอาเก้าอี้มาเด้อ
อันนี้ อันนี้ลูกกอกนี่ครับนี่ลูกกอก พูดนะ
แต่สอนคุณนาย
มึงเด้อมึงเด้อลูกกอกนี่ของแท้เด้ครับนี่ลูกกอกลูกกอกนี่เห็นบ่ นี่ลูกกอกของแท้เด้นี่มาเด้อมาเด้อพี่น้องเอ้ย คุณ ปิ้ง ปิ้งปิ้งย่างย่างแซ่บขนาดหมูมันขนาด มาครับมามื้อนี้กับทีมงานสามพันมื้อนี้ออม หนูเด็ก ออมหนูเด็กออมหนูเด็ก
เยอะเยอะเด้อ
กินน้ำกันครับ
เปิดให้เนี่ยผู้ชาย
อ่ะ ลูกกอกลูกกอก
เออยืนโยกวันเนี่ย
โอ้ ลองมึงลองมึงอีกคำหนึ่ง
มันหลายๆเดี๋ยวบัดนี้มาเด้อ
เออ ลูกกอกลูกกอกลองมึงอีกคำหนึ่ง
ใส่ติ ผักกระเดา
แซ่บ
เอาข้างใต้ได้บ่กระเดาไหมบอกเนี่ย
โอ้ยบ่คมดอก
มันบ่ขมหรอกวะ
ดอกมัน
อืม
จับมาเนาะ
เด็กอีเลยตีสองกว่า
บ่น้ำไหล
น้ำลายเดี๋ยวผมว่าน้ำลายเนาะ
อืมเอาตัวเดียว